เกลือปลาแดกแป้งนัวเอ่ยมีบ่เอ่ยแบบเนี่ยเครื่อง
หมดเลยเด้
เบิด <coughs> ทานก็เบิดเนาะ
อืมทานก็หมดแล้วนี่เด้ เออทานก็หมดเออ
เกลือเอ่อแบบว่าเครื่องปอกเครื่องปรุงก็บ่ได้มี
บ่ได้มีเพียงลูกเป็นลูกหล่อนน่ะโคกสากบ่ได้เห็นนั่นน่ะกินแต่เกลือกับเป็นนัวนั่นน่ะแม่น่ะ
อ๋อ โอ
เอาว่าค่ะถ้วยบ่วงที่ตักยังบ่มี
้ยมึงแน่พี่น้องเบิ่ง
อ่า
ลูกว่าอะไร
นี่เด้อพี่น้องเด้ออือ
เออเอาอยู่
ถ้วยชามใบ
อืม แม่นั่น
โอ้ถ้วยสามใบ
หม้อแกงสิแกงก็ยังบ่ได้
เออ
หม้อแกงก็บ่มีพี่น้อง
ลูก
สบายดีเด้อพี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุขคนเนาะ บ่ว่าสิอยู่ทาง อันภายในประเทศหรือนอกประเทศเนาะก็ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเนาะ เข้าสู่ช่องของบ่าวจิต อุทุมพรเนาะมื้อนี้ก็บ่าวจิตก็อยู่อัน อยู่ที่บ้านอัน ห้วยเมาเนาะเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตนี่แหละก็ มีคนแนะนำมาเนาะว่ามีเอื้อยคนหนึ่งว่าที่ เลาว่าทุกข์ยากขาดเขินแหน่หั้นเนาะก็เลยแบบว่าแนะนำมาแบบว่าอยากให้มาสัมภาษณ์เบิ่งเลาว่า ก็เลยแบบว่าบ่าวจิตก็เลยมาเบิ่งเนาะ ก็ เลาชื่อแนวใดนั้นเนาะเอื้อยชื่อแนวใดนั้นก็ ยังบ่รู้คือกันเนาะแต่ก็สิ ไปถามนำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะโอเคเนาะ โอเคเนาะหมู่เพื่อนเนาะพี่น้องเอ้ย ป้องปายเบิดสู่ทุกคนเนาะก็ตอนนี้บ่าวจิตก็ มาเรือนเอื้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็เพิ่นก็อยู่เรือนพอดีเนาะก็เลยแบบสิขึ้นไปถามเบิ่งเพิ่นเนาะ ว่าเพิ่นเป็นจั่งใดชื่อเสียงเรียงนามชื่อว่าแนวใด <coughs> เอื้อยสบายดีเอื้อยจ้า
เจ้าสบายดี
จ้า จ้า ก็ขึ้นได้บ่เอื้อยขึ้นได้เนาะ
ขึ้นได้ขึ้นได้
จ้าจ้าจ้า <laughs> แป๊บนึงเด้อ
เลยเลย
อืม ก็สิได้เนาะโอ้ย โอ้ย
โอ้มันต่ำ
อ่าเนาะ <laughs> แป๊บนึงนะเอื้อยเด้อ
เลย เลยเลยเลย
โอเคโอเคแป๊บนึง โอเคเนาะเอื้อยเนาะก็ขออนุญาตถามเด้อเด้อเอื้อยมีชื่อว่าแนวใดเนาะ
ชื่อจ้อย
ชื่อจอยเนาะชื่อจอยอยู่บ้านบ้านห้วยเมา
บ้านห้วยเมาใหญ่
อ๋อ ก็เมืองอุทุมพรเฮานี่เนาะ
เลย
เจ้าเจ้าเจ้า <laughs> เอ่อเป็นจั่งใดเอื้อยก็ อยู่ดีมีแรงอยู่บ่เอื้อยเป็นจั่งใด
โดยอยู่ดีไม่แห้งอยู่ลูก
เป็นอ๋ออยู่ดีมีแรงอยู่เนาะก็ได้ <laughs> ได้กินข้าว
บ่อยู่บ่ดีปานใดแล้วยามทุกข์ยามยากนี่ลูกไปกูมือมายามใดก็บ่พ้อเอื้อยจักเทื่อ
เอ อ อ๋อ อ๋อ อ๋อ
พ่อตั้งแต่ลูกสาวเพิ่นมาก็ดีเห็นได้
เจ้า
ทุกข์ยากนี่แหละ
อ๋อ
ไปหารับจ้างโลกหน้าโลกคาเขาพอได้ซื้อข้าวกินเลี้ยงอ้าย
อ๋อ
อ้ายก็บ่มีเมียเห็นได้ซะ
เจ้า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 
ไปอยู่แต่ละมื้อบ่อยู่บ่ได้เซา
อ๋อ อ๋อเอื้อยขอขออนุญาตถามนะเอื้อยเอื้อยอายุจักปีแล้วเนาะ
สามสิบห้า
อายุสามสิบห้าปีเนาะก็อ่า
โดย
ก็ อาศัยอยู่กับอัน กับอันอยู่อยู่ในเรือนนี่อยู่อยู่จักคนเนาะเอื้อยเนาะ
สามคน
อยู่สามคนเนาะก็
โดย
กับอืม อันไผแหน่เนาะเอื้อย
แล้วก็ผัวเอื้อยแล้วก็ลูกสาวลูกสาวหล่า
อ๋อ ลูกสาวเนาะก็ <laughs> ได้ก็กินข้าวกินน้ำบ่เอื้อย
โดย เลย
อ๋อกินแล้วเนาะก็คือว่าแหละ การเป็นอยู่ครอบครัวก็ ขาดเขินหยังเอื้อยขาดเขิน
ขาดหมดแล้วเนี่ยบ่มี
ขาดหมดทุกอย่างมันยังกะดีอือ
อ๋อ
เอื้อยน่ะ ฉันก็บ่ไปอยู่ไปหาเช้า
หาเช้า
อ๋อ
กินค่ำไปอยู่ตะลอนตะลอนบ่ไปก็บ่ได้กินลูกเอ้ย
หาเช้ากินค่ำ
อ๋อ
นับแต่เครื่องนุ่งเครื่องซื้อแล้วมันอยู่บนนอนแล้วเขาไป
คันเฮา
อ๋อ
เบิ่งชาติสิปูบุยมอนชิมุนก็บ่
เฮาบ่มีเด้ซั่นน่ะ
อ๋อเจ้าเจ้าเจ้า
มี ลูกเอ้ย
ข้าวกินเอื้อยก็สิหมดแล้วยังได้เครื่องสอบฮะ
อ๋อ
เอาแฮงไปแลกเอาลูกเอ้ย
ยาหมูรับนาแล้วก็ยาได้กินแล้วลูกเอ้ย
ได้สองสอบ
อ๋อให้ให้หน้าให้หน้าแต่ก้านี่บ่มีเนาะ
บ่มีลูก
บ่มีหยังดอกงัวควายไก่กาเป็ดห่านก็บ่
อ๋อ มีแต่ว่า
มีหยังก็บ่มี
มีหยัง
มีแต่ว่าเอา
มีแต่โต
อ๋อ
เอาแต่เหือแต่แฮงไปแฮงไปแลกเอาของเพิ่นมากิน
อ๋อ
แม่น
ก็เอาเหือแห้งไปแลกเอาเนาะแต่เจ้า อันอันนั้นก็เอาข้าวสารให้เอาข้าวสารให้บ่
อืมแม่นเอาบ่มีเงินซื้อเพิ่นเด้ซะคันซื้อบัดแพงสอบหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ
สามแสน
โอ้
อาศัยแฮงน้อยๆนี่แหละ มือสิบนิ้วนี่แหละลูกเฮ็ดได้จึงสิได้กินซะนะเฮ็ดได้จึงสิกุ้มอ้าย
อ๋อ เจ้าเจ้า
ลูกอีก
อ๋อ
หาไปว่าซั่นแหละ
เอื้อยเอื้อย หาหาไปบัดนี้ติเอื้อย
หาไปวันๆแม่น
อ๋อก็ถ้าแบบเงินคำได้ซะเอื้อยเงินคำแบบ
ไปหาคิดคิดสอนคิดซี่บางทีก็ได้มื้อ
โอ้ย
อ๋อ
ละโลสองโลไปหั่นแหละลูก
หาซ่อนกี่ซี่มาแบบอันหาซ่อนกี่ซี่
อืม
ซื้อพริกแป้ง
ขายเนาะ
เออ
นัวแล้ว
ต่อยอ๋อ
ขายซื้อพอได้ซื้อพริกแป้งนัวกินเต็มไปวันๆ
อ๋อก็ที่แรกก็
แล้วเมื่อเมื่ออยู่แล้วก็บ่ได้เงิน
เพื่อนแบบว่าที่ที่นี่เป็นที่ของเป็นที่ของเอื้อยเองบ่เอื้อย
แม่น
อ๋อ
ของเอ้ยเองผลิตนะ
อืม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 
อยู่ในห้องนี่แล้ว
ก็ อยู่นำแบบ
คือบ่ซี่แล้วคือตาลูกเห็นนี่แหละนี่เพิ่นถมก็ไปถมน้ำเพิ่นเห็นได้เฮาบ่มีเงินในสนะอยู่ไปว่าสิได้น้ำเสาะน้ำนั่นไปเบิ่งนั่นก็ลูก
เป็นเอ่อ แม่นแม่นแม่น น้ำน้ำเลาะพอดีเป็นแบบอันน้ำลอดพื้นเลยเนาะเออคำแบบว่าฝนตกมาก็เป็นแบบน้ำอังเลยล่ะ
เออ เออ อืม
อ๋อ
อ่างก็ท่วมแล้ว
ท่วมแล้ว
อ๋อ
ท่วมแล้วคันน้ำฝนตกเลยๆนี่ก็ท่วม
อ๋อก็
มันลอดพื้นได้คันถมคือเพิ่นก็ใครอยู่เฮาบ่มีเงินมันหาบ่ได้อะไรก็ดีคือไปซี่แล้วจักสิหาหยังบ้านเฮาหั่นน่ะลูก
อ๋อ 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 ก็คือสิแบบเอื้อยนี่แบบ แบบไปไปลกหญ้าไปไปคุมื้อบ่เอื้อยหรือแนวใด
ไปคุมื้อจนไปนอนอยู่พุ่นเพราะว่ามันไกลเด้ลูก
ไป
จนแล้วยาเขาเลย
อืมจนแล้วหญ้าเขาพุ่นแหละ
อ๋อ
เขาให้เทละเท
ห้าให้หกให้แสนนึงอืม
อ๋อ
เอามาซื้อข้าวกินกับลูกก็หมด
เจ้าเจ้าเจ้าก็
แล้วเถื่อคนตายคือไปซี่น่ะก็อยู่อีกอืมก็ไปได้
พริกแป้งนัวก็หมด
อ๋อ
ไปหาเงินมาให้เพิ่นอีกไปหากิซี่ก็ผู้เดียวแต่ประกันภัยเขาก็ สามสิบพัน แล้วครอบครัวนึง
ครอบครัวถึงสามสิบพันบ่
แม่น
อ๋อก็แพงกว่าอันบ้านเราเนาะบ้านเราครอบครัวซาว
เออ
อ่าแต่ก่อนๆเอื้อยก็เป็นคนแบบอยู่บ้านอยู่บ้านนี้เลยบ่หั้นนะ
อยู่บ้านนี่เลยเกิด
อยู่บ้านนี้แต่
แม่น
อยู่นี่
เกิดเนาะ
แม่นแม่น
อ๋อ
บ่มีมาแต่พ่อแต่แม่พุ่นแหละลูกว่าซั่นซะ
อ๋อ ก็แบบหาเช้ากินค่ำ
มาเช้ากินค่ำพ่อ
แม่นหาเช้า
อ๋อ
แม่ตะกี้ก็ดี
กินค่ำแต่ใดมาแต่พ่อแต่แม่คือกัน
อ๋อ
แต่เอื้อยยังน้อยก็คือกันก็พ่อหาเลี้ยง
พอหาเลี้ยง
จนพ่อหมดลมหายใจจาก
อ๋อถ้าพ่อถ้าถ้าพ่อถ้าแม่เพิ่นก็อยู่อยู่อยู่นี่บ่หรือแนวใด
แม่นอยู่บ้านนี่แหละ
อ๋อ เรือนเรือนแบบว่าเรือนเรือนปลูกนี่ตั้งตั้งแต่ถ้าพ่อถ้าแม่ก็อยู่นี่บ่
แม่นนี่เฮือนหลังนี้แหละนี่
อ๋อ เจ้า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 ก็ แต่ใดมาเด้อเนาะอยู่นี่แต่ใดมาเด้อเนาะ
โดย
อ๋อสิแลเนาะเอ้ยเนาะชีวิตเนาะ
อืมหากินไปวันๆลูกซั่นซะ
เจ้าก็สู้ก็สู้ไปเด้อเอ้ย <laughs> ก็สิแหละ
อืม ก็สู้ซ้ำพ่อซ้ำแม่เฮาแล้วพ่อแม่เฮาพาสู้ไปสิของเฮาบ่มีแต่พ่อแต่แม่เนาะหากินไปเรื่อยหมด
อ่า อ๋อ อ๋อ
สิ้นพ่อสิ้นแม่แล้วก็หากินตนเองแบบนี้แหละ
อ๋อ อ๋อ
กุ้มไผกุ้มมันคือว่าเลยเอ้ยน้องก็ดีมีบ่หลายคนหั้นนะ
อ๋อ เจ้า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 
ไป
ก็
ปากปูกุ้มปากปูว่าซั่นซะหอยกุ้มปากหอยแล้วแต่ไผหาได้ก็หากินว่าซั่นซะ
เจ้าเจ้าเจ้าก็ แท้เอ้ยขาดเขินหลายสิ่งหลายแนวติเอ้ย
เออก็คือตาน้องเห็นนี่แหละนี่
อ่า
คืนชานมันช่อง
เรือนซานลานแป้นเนาะก็เบิดแล้วพี่น้องเอ้ยก็
อืม อืม
เอาเรือนเพิ่นก็พามาเฮียนี่แหละ
โดย
อ่า ก็
แม่ก็อยากอยู่อยากอยู่อยู่ในคาโลกหญ้าเขาอันลูกสาวเลยว่าอีแม่เพิ่นมามื้อใดก็บ่พ้อเจ้าว่าซั่น
<laughs> อ๋อ เจ้าเจ้าเจ้า
คันสิสัมภาษณ์ข้อยก็ข้อยสิเว้าเป็นติมันบอกอืมเจ้าก็อยู่ที่สักมื้อมันเว้าอืม
<laughs> เจ้าเจ้าเจ้า
มื้อใดเพิ่นมาน่ะสามมื้อเพิ่นเที่ยวมาหาเจ้าเนี่ยเอ้า
อ่า อ่า
แม่ว่าจังใดก็จังใดแม่สิอยู่แม่ว่าให้พ่อน่ะลกหญ้าท้าอืม
อ๋อ
ผู้นี้เป็นคนตายผู้นี้แม่ก็เข้ามา
อ๋อเจ้าเจ้าเจ้า ก็ เออก็สมมุติว่าเนาะเอื้อยเนาะก็แบบว่าถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอยากช่วยก็เอื้อยก็ขาดเขินหยังแหน่เนาะเอื้อยเนาะก็ อ๋อเอ้ย ไฟฟ้าเนาะเอื้อยไฟฟ้าก็บ่ได้มีบ่
บ่มีเพียงนะ
อืม บ่ได้มีเพียงงมมืดแต่ละมื้อน่ะลูก
อ๋อลืมเลยเนาะ ไฟฟ้าเรือนก็บ่มีเนาะ
หืมบ่มีหยัง
อืม
อ๋อ
จักอย่าง แต่เฮือนแม่ยังบ่มี
อ๋อ
มีแต่เฮือน
อ๋อ
บ่มีเงินเข้า
ไฟ อืม
ตามที่ร้านพุ่น
ไฟฟ้าก็บ่มีพี่น้องเอ้ย
นั่นแหละแม่ว่าซำแม่
อืม
อ๋อๆลืมสังเกตเบิ่ง
ก็สิบ่ช่วยบ่แม่ก็
เออ
บ่จิตก็ลืมสังเกตเบิ่งเนาะก็เออ
บ่ช่วยเพียงก็ช่วยไผผ้าก็ย่าดอกแม่น่ะ
<laughs> ก็ ก็ ก็ได้ก็อ้ายเพิ่นก็ อยู่นำกันนี่เนาะ
อืม
อ๋อ
ง่ายๆก็บ่ได้แหละนั่นน่ะ
อ๋อ
บ่ได้แล้ว
กินน้ำน้องนี่แหละ
เจ้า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 
เพิ่มจำเป็น
จังยาสูบบ่มีอืมก็น้องเนี่ยไปเซ็นมาให้หามาป้อนเขาเออยังว่ากระดูกสิเป็นน้ำแน่
อ๋อ <laughs> เจ้าเจ้าคือว่าแหละ อ๋อ
พอยน้ำเพียงพอน้ำหาสิปากสิท้องมาสิแหละลูก
ข้าว จากข้าว
คันเฮาบ่หาเฮาก็บ่ได้กินเห็นได้จ้ะ
อ๋อ
บืนตายนำแบบซี่แหละ
เข้ามา
หมู่อยู่เฮือนก็บ่ได้อยู่นำหมู่ก็ยังว่า
อ๋อ น้อยก็
หมู่เว้าโลกเด้อก็บ่ได้ย้านว่าโลกเลยเฮ็ดให้บ่มีกินอือ
บ่ย้านแน่เนาะอ้อท้องบัดแล่นอยู่บัดนี้อืม
อ้าว คันอยู่นำเพิ่นเฮาว่าบ่มีกินในแต่ละมื้อสิไป
เจ้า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  ก็
หารอดตายยังบ่อยากกุ้มกินเลย
อืม อืม ทุกข์ยากขาดเขินเนาะก็ไฟฟ้าก็บ่มีแบบน้ำใช้ได้ซะเอื้อยเอามาแต่ไสเนาะแบบว่าน้ำใช้
เด้น้ำใส่เด้
เด็กตายทีละเพิ่ม
อ๋อ
ก็
แบบว่าเป็นก๊อกๆ
เงินแปลง
<laughs> ตาย
แบบว่าหยุมเอาเนาะ
เออใส่ก๊อกงุ่มเอาหั่นเด้
อ๋อเดี๋ยวเออ
ก็ยอมเอานะ
ตายได้ได้ก๊อกนั่นก็ได้ยมบ่ได้ซ้ำมาก็ไปกินก๊อกเพิ่นผู้สร้างเพิ่
เดี๋ยวเออ <laughs> อ่า
จ้างเงินนั่น
นพุ่นอืม
เดี๋ยวบ่จิตก็เอ่อสิรอเบิ่งบัดถ่ายถ่ายจบแล้วบ่จิตสิพาชมเบิ่งเนาะ
เฮือนนั่นอีก
ก็คือสิแหละครอบครัวอันของเอื้อยก็ขาดเขินหลายหลายแนวอยู่เนาะ
อืมหลายอย่างอยู่ลูก
นับตั้งแต่แบบส่งเสื้อบ่เอื้อย
แม่น
ครบเครื่องเลย
ส่งเสื้อผ้าผืนแพรเนาะ
หมู่ให้แล้วก็ได้นุ่ง
ก็ กัน
ไปบ้านให้แล้วก็นุ่งไปบ้านให้แล้วก็แล้ว
อ๋อ ข้าวข้าวที่ขาดเขินที่
เดี๋ยวยังชื่อชื่อแฉลงแฉงายยังบ่อุ้มเลยลูกเอ้ย
เจ้าเจ้า ที่ว่าขาดเขินที่สุดก็แบบข้าวแน่เด้อเอ้ยต้องเน้น
จุดหนักเป็นข้าวกิน
ป้าโธ่
อ๋อๆทุก
โลดลูกแม่นะอือ
เข้าแห้งไก่แล้วตัวน่ะ
ข้าวกินโลด
อ๋อ หนักแรงแม่นข้าวเนาะถ้าอ๋อ
ครบหมดแม่เว้าครบเครื่อง
อ๋อ
ทุกอย่างว่าซั่นซะไป
อืมทุกอย่าง
เจ้าๆๆๆ
จนลี
ก็สิแลเนาะเอ้ยเนาะสู้ไปเด้อเอ้ยชีวิตเนาะก็นี่แหละมัน
นี่แหละเพิ่นว่าว่าอย่าท้อเพิ่นว่าสู้ไปเรื่อยๆเฮาคนทุกข์น่ะ
อืม อ่า เจ้าๆอ๋อ
มีอยู่ผู้บอกเอื้อยน่ะ สู้ไปเรื่อยๆ
อ๋อ
แต่คนเฮาน่ะมันท้อแล้วมันก็เมื่อยพร้อมทั้งเมื่อยทั้งท้อเออ
<laughs> ก็สู้ไปหั้นแหละเนาะเอ้ยเนาะ
ทั้งถอยสู้บ่ได้
<laughs> สู้ไปสู้ไปเออ
ก็ยังเว้าอยู่
อย่าท้อท้อท้อได้แต่บ่ถอยเนาะ
เออเขาเว้าว่าท้อได้แต่อย่าถอยนะเขาว่าเฮาบ่มีเขาเว้าสู้ไปเรื่อยๆ
เจ้าๆๆดีแล้วเอ้ยดีแล้วดีแล้ว
ถอยกับบ่ได้กินแล้วถอยกับ
เขาก็ว่า
ก็สิแล้วก็
บืนตายใส่เอื้อยน่ะก็ยังเว้าอยู่
น้องน้องก็แบบช่วยได้ส่ำที่ช่วยน่ะเอ้ยน้องก็บ่บ่แม่นแบบว่ารวยนะบ่แม่นคนรวยแต่แบบว่าอยากช่วยแบบส่ำที่ช่วยได้เอื้อยเอ้ยอ่าถ้ามีแบบผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น
โดย โดยโดย
อ้าว
ช่วยก็ก็ดีใจนำเนาะเอื้อยเนาะ
โดยโดย
ก็สิได้นะคำสิมีแบบผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นช่วยเนาะ
โดย
ก็คือว่าซี้แหละพี่น้องเอ้ยก็แบบว่าครอบครัวของเอื้อยเนาะก็ขาดเขินหลายสิ่งหลายแนวอยู่เดะแต่นับตั้งแต่ไฟน้ำเนาะ
โดย
น้ำก็อยากเพแล้ว <laughs> อา
เบิ่งสังกะสีนี่ก็ได้ของแม่นี่สังกะสีเก่าแม่นี่มามุงให้เอื้อยนี่ก็เบิ่งแหน่จังได้อยู่ซำนี้นะอืมเพิ่นน่ะม้างออกแต่เฮือนเพิ่นแล้วเพิ่นก็มาให้ลูกมามุงซะนี้พอได้อยู่เพิ่นว่า
อา อ๋อ อ๋อแบบ ฝนตกอ๋อ ฝน ฝนตกมาบ่ได้รั่วบ่เอ่ยแบบ
บ่ได้เว้า
เปียกหมดบ่ได้มีบ่อนอยู่ลูกเอ้ยนอกนี่
เปียกเบิดบ่ อ๋อแบบเวลาเวลา
ในก็คือกัน
อืม
ฝนฟ้ามานี่เปียกเบิดเดะเนาะ
เปียกหมดบ่พากับมันหัว
มันหัวแล้วนี่
อ๋อ
แล้วนี่นำมานี่น่ะ
อย่าเอา
ก็
บ่ได้มีบ่อนอยู่ได้นอกนี่เปียกหมดถ้าฝนตกน่ะ
เจ้าๆๆก็คือจั่งผ้าบ่พื้นอันผ้านี่ก็มันอันขาดเบิดแล้วเนาะ
ขาดแล้วพี่ก็ขาดบ่เลยพี่
เจ้าๆๆๆๆก็
ก็กระตากเอา ใครชื่อ
ค่ะเมื่อแล้วนี่ก็แม่ซื้อให้น่ะแผ่นหนึ่งกับอันชาวบ้านนั่นเพิ่นลูกตนนั่นเอื้อยมันไปเฮ็ดเวียกให้เพิ่นนะเพิ่นแล้วเอาผ้าไม่เหี้ยให้สองแผ่นอืมแล้วก็ใส่ทั้งหัวนั้น
อ๋อ แม่นๆๆ
เขามุงจักเขาอยู่ได้จักดูดน้ำเขานะเขามุงจักอยู่เขาก็เอาให้เอื้อยเพราะเขาตนเอื้อยนี่
เจ้า เจ้าๆ
พอเอื้อยไปทางป่าเขาไปรับจ้างทางป่าก็บ่ได้ซื้อดอก
ไปตลอดไปตลอดเลย
เขาว่า เอาไปตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงยังว่าอยู่แต่ละปีบ่ได้อยู่ควายแรงควายผล
อ๋อ สู้สู้คุปีติเอื้อย
สู้คู่ปี
อ๋อ
สู้ยังว่าอยู่สู้เพื่อลูกเขาแหละเพื่ออ้าย
อ๋อ
เพื่อปากเพื่อท้องเขาแหละสู้ไปหมดทุกอย่างคันเฮาบ่กินก็อ้ายเด้ลูกเขาเด้
แม่นๆก็
เอื้อยต้องสู้ไปเรื่อยๆ
โอ้เนาะก็สิแท้บ่เพิ่นว่าบ่จิตก็บ่จักความสิช่วยเนาะก็แบบว่าสิแบบสิช่วยอันนี้บ่จิตก็แบบยังบ่ทันแบบมีเงินนะบ่บ่เอ่อบ่มีเงินอันนั่นก็ส่ำสิช่วยได้เนาะ
โดย โดย โดย
ก็นั่นแหละ เกลือปลาแดกแป้งนัวเอ่ยมีบ่เอ่ยแบบเนี่ยเครื่อง
หมดเลยเด้
เบิด <coughs>
อืมทานก็หมดแล้วนี่เด้
มีแล้วก็
ถ่านก็เบิดเนาะ
เออทานก็หมด
ได้ไปซื้อเอา
เกลือเอ่อแบบว่าเครื่องปอกเครื่องปรุงก็บ่ได้มี
เออ บ่ได้มีเพียงลูกเป็นลูกหลอนน่ะโคกสากบ่ได้เห็นนั่นน่ะกินแต่เกลือกับแป้งนัวนั่นน่ะแม่น่ะ
อ๋อ โอ
เอาคักถ้วยบวงที่ตักยังบ่มี
้ยมึงแน่พี่น้องเบิ่ง
อ่ะ
ลูกเรา
นี่เด้อพี่
ยัง
หลาย
น้องเด้ออือ
เว้าอยู่
ถ้วยชามใบ
อืม แม่นั่น
โอ้ถ้วยสามใบ
หม้อแกงสิแกงก็ยังบ่ได้
อืม
หม้อแกงก็บ่มีพี่น้องเอ้ย
ลูก
หม้อแกงก็ใบเดียวเดี๋ยวแม่ใหญ่ให้ค่ะ
อ้า
อืม
ย
เว้าหลาย
ถามไปถามไปบัดแฮ่งหลายเข้าหลายเข้าเอ้ย
เออ
ลูกครบเบิดแล้วครบเบิด
พี่น้องเอ้ย
ครบหมดยังเว้าอยู่
<coughs> นับตั้งแต่เครื่องของในเรือนครัวก็บ่บ่มีเนาะ
อืม
บ่มีแล้ว
หือ
เออ
อะไรหมดเท่านั้นแล้วคืนหัวขัว
พูดแล้ว
อ๋อก็หลายสิ่งหลายแนวอยู่เด้พี่น้องเอ้ยก็
โดย
อ๋อ
เอานั่นแหละ
เครื่อง อ๋อเครื่องในเครื่องใช้ภายในเรือนครัวก็บ่มีหยังเนาะก็มีแต่หยังเอ้ยเกลือบ่เกลือ
เออ เกลือก็จักมีหรือบ่แล้ว
มี
<laughs> บ่แม่นหมดซิหรือบ่
<laughs> โอ้มีแต่เกลือเนาะ
บ่เวลาเอื้อยไปบัดเรือเรืออ้ายนี่บ่มีหยังก็ลงมาเอานี้อ้ายน่ะก็ยวงลงมาเอาเออขึ้นไปเฮ็ดกินหั่นน่ะ
อ๋อ เจ้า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  เจ้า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 
น้องน่ะซื้อไว้ก็บอกเพิ่น
โอ้ย แฮ่งถามเนาะแฮ่งถามหลายแฮ่ง
โอ้โห
แฮ่งแฮ่งหลายพี่น้องเอ้ย
<laughs> เออ
หลาย
โอ้ย
หลายก็ยังเว้าอยู่
ก็
หาเลี้ยวเบิ่งก็ฮู้จักแล้วนะลูกหล่ะ
เจ้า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 
บ่ยากบ่ยากถามดอก คำๆนี่
เจ้าเจ้า
เออส่ำนี้แหละ
โอ้ถือว่าถือว่าเคสนี้ก็หนักอยู่เดะเนาะพี่น้องเนาะก็อืมโตะ
คือแบบว่าเบิ่งไม้ปีกไม้ดูนี่ละบ่าวผู้ให้นี่อืมเอามาปูนั่น
อ๋อ อ๋อ
ขอนำเขา
ปูเรือนอันแป้นเรือนเพิ่นก็เอาปีกไม้พี่น้องเอ้ย
ขอเอา <laughs>
ก็สิแล้ว
เขาก็จนว่าใส่เพิ่นให้ก็ได้มันก็เป็นพื้นก็ขายเพิ่นแล้วเขาว่าได้เงินหลายเติบได้
อ๋อ
หาแท้แต่บ่มีเนาะ
เพิ่นเว้าอือ
อ๋อก็สิได้เนาะเราบ่มีเนาะ
อืม
หาบ่ม
เอื้อยเนาะ
ี
เออเพิ่นก็ให้เพิ่นเว้าอันนี้น่ะเพิ่นจะว่าเฮาบ่มีแนวปูแล้วเอาไปซะเพิ่นเว้ารถไถบ่มีก็เอารถไถนี่นี่แหละเพิ่นว่าแก้เมือเพิ่นว่าซื้อแต่น้ำมันใส่เพิ่นเว้าน่ะแก้เมือปูเพิ่นว่า
อ๋อ อ๋อ โอ้
ก็เอามาปูหั่นเด้
อืม
ฉันก็บ่ได้อยู่ฉันก็สิซับภาคไม้ที่บ้านดูใส่นี่เฮ็ดได้ซะ
เนาะ
เออก็ยังดีอยู่ได้ปิงไม่ดูเพิ่นน่ะ
ฮัลโหล
มาใส่เฮือนน่ะ
อ๋อ
เฮ็ดได้ซะผัวก็บ่ได้มี
ทุกข์ยากมันกับบ่
ทุกข์ยากเนาะ
ทุกข์ยากคือกันเขาก็ดี
มีพ่อบ่มีเพียง
อ๋อ
เออ
ผัวเพิ่นลูกผัวเพิ่นก็มีอยู่แต่แบบทุกข์ยากคือกันเนาะ
แต่บ่มีอาชีพเออบ่
เออบ่
อ๋อ
มีอาชีพจักดีหั้นนะ
มีอาชีพบ่มีเพียง
โอ้ยพี่น้องเอ้ยก็
ผัวก็ได้
มีแต่ผัวซื่อ
อืม
โอ
บ่จักหาเพียงผัวก็บ่จัก
้
บ่จักหาเพียง
หางานงานทำเพียงก็บ่มี
แม่นๆๆๆ ถ้าแบบนี้
เมียพาไปแล้วก็ไปนำเมียนั่น
เออหา
เจ้าเจ้าเจ้า
นั่นก็ได้เออหาขี้ซี่พากันหาขี้ซี่ลก
ขี้ที่นี่แหละพากันลกหญ้าพอได้กินนี่แหละแหละ
พอได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องเนาะเอื้อยเนาะ
หญ้าเออ
อืม
ก็สิได้
สั่นแหละลูกเอ้ย
เลี้ยงปากไปวันๆซะว่าซั่นซะ
โอ
มันซ้ำหมดล้มหายใจคิดว่าซั่นแหละ บ่ว่าว่าซั่นเช่นได้ซะมันหมดทางเลยเด้คนน่ะ
เจ้าเจ้าเจ้าขาดเขินได้สิ่งใด
อืมจักทางหา
อืมบ่
แนวดีพี่น้องเอ้ย
แล้วมันบ่มีเนาะ
จักทางหา
อ๋อโตสิแหละบ้านเมืองเราเนาะก็คิดว่านั่นก็ยังมีอยู่พี่น้องเอ้ยก็สิแหล้ว
อืม
ก็สิแบบมันพออยู่พอกินเบิดผู้คนได้แต่ก็ยังแบบยังพอยังมีอยู่พี่น้องเอ้ย
มีแน่
อ๋อยังหลายอยู่
คนจนก็มี
ก็สิแล้วแบบอืมบ่าวจิตก็บ่จักความสิช่วยเนาะ
<laughs>
ก็สิแหละเอ้ยก็แต่เด้อเอ้ยถ้าแบบผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเบิ่งเนาะแบบว่า
โดย
เอื้อยอยากอันอยากให้เพิ่นช่วยหยังแหน่นะเอื้อยเอื้อยอยากให้อันผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นช่วยหยังแหน่เนาะเพิ่นบอกมา
โยกซอยหลายอย่างได้ก็ยังให้ซอยหมดทุก
ว่าเออ
อ๋อ
อย่างเลยคือเฮือนบ่
อ๋อ อ๋
เงินชานนี่แหละ
เนาะอืม
อเรือน
เนาะ
อืมคือเฮือนบ่คือว่าเป็นดินไปสิบ่คันถ้าคันว่าเป็นไปได้นะอืม
อ๋อ อ๋อดินก็แบบว่าเป็นตะลุกเนาะเอื้อยเนาะ
อย่าเอออย่าให้
ยังให้ถมยัง
แบบว่า
เอออย่าให้
ถม
ให้ให้
เพิ่นถมให้คันว่าเพิ่นเป็นไปได้หั้นนะ
เอ่อ อีหลีพี่น้องเอ้ยคำว่า
ช่วยเฮือนช่วยชานนี่แหละเนาะ
อืม
คำว่าเพิ่น
เออให้ซอยนี่ซะเออ
เครื่องนุ่งของถือนี่แหละ
เจ้าเจ้าครึ่งหนึ่งครึ่งถูเนาะ
อืม
โดย
อ๋อ
หนึ่งหมอแกงนี่นี่แหละบ่มีถ้วยแล้วบ่มี
หม้อนึ่งหม้อแกง
เออ
ถ้วยตักบ่วงเบี้ยงมันโอ้ย
อ๋อ หลายแนวเนาะนับตั้งแต่แบบ
โดย
หลาย
เออ
แบบว่าเวลาฝนตกมานี่น้ำจนสิ
นี่แหละ โยก
ขึ้นเบิดแล้วแถวนี้เนาะ
อ้าวเออขึ้นเออ
ขึ้นเลย
ขึ้นท่วมหมดพี่แล้วพุ่นแล้วน้ำนะ
เจ้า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 
ลาดเมื่อเบิดผูกเทิง
คันว่าคันว่าเพิ่น
เอ่อนับ
พุ่นเลย
ช่วยได้
ตั้งแต่
แต่ฝนตกอย่าเฮ็
ลูกเอ้ย
นับตั้งแต่
ดมาลูก
อยู่ห้อง
เอาขี้ซี่แม่ได้ลูกนั่นน่ะ
อืม
ว่าสุเพิ่นพังอยู่ในห้องห้วยนี่แหละ
เอ่อผ้าผืนเนาะแพร
อืม
สาดเสื่อเนาะเครื่องใช้ในเรือนครัว
เวลาก็ถ่ายเอานี่แหละลูก
เจ้าเจ้าเจ้า
ถ่ายเอามันบนเฮือนแม่นี่แหละนี่เออ
เจ้าเจ้าเจ้าก็
ส่งไปเนาะอืม
ก็ขอนำเพิ่นแหน่เอื้อยเอ้ยขอนำเพิ่นแหน่เด้อเอาเว้านำเพิ่นก็อยากให้ช่วยแหน่เนาะพี่น้องเนาะก็แบบ
เลย ถ้าเพิ่นมาได้เนาะจะเพิ่นให้เพิ่นพุ่นมาสิขอนเพิ่นว่าอย่าให้เพิ่นเห็นกับตาเพิ่นว่าซั่นซะเออ
<laughs> โอ้อีหลีอีหลีพี่น้องเอ้ย
ถ้าเพิ่นมาได้นั่น
ทุกข์ยากขากเขินอีหลี
เพิ่นผู้ที่ช่วยเฮานั่น
เว้ามาก็
เอื้อยก็ตาสิภูมิใจจะดอกว่า
เจ้าเจ้าเจ้าใช่
บ่ช่วยหยังก็ได้
น่ะบ่มีเนาะ
อืมเราก็บ่มีคือกันเอื้อยเอ้ยเราก็
อืม โดยโดย
ท
อาๆ
แม่นบ่ติดุอกล่ะ
กข์ลูกเอ้ย
อาๆๆ
อืม
ทุกข์ก็ดีแล้ว
อา
เอื้อยบ่ติเจ้าดอก
ทุกข์ยากปากหมองเฮ็ดอะไร
อาๆ เราก็ช่วยได้ส่ำสิช่วยได้เอื้อย
โดยโดย
ก็อ๋อโตก็เด้อเอื้อยเด้อก็
โดย
น้องก็เอาเงินให้เอื้อยก็สามพันเนาะเอื้อยเนาะก็
โดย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 
เออๆๆอ๋อเจ้าเจ้า
สาธุล่ะเจ้าหังจะมีเด้อคำเด้อ
เจ้าเจ้าเจ้าขอ
เจ้ากว้างเจ้าควางไปเมื่อหน้าเด้อ
เจ้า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 
หาเงินให้ได้เงิน
อืม
เจ้า
หาทองให้ได้ทองลูกหล
หาเงินอืม
เจ้า
คิด
า
เจ้าเจ้า
สิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อคำเด้อ
เจ้าเจ้าเจ้า
เจ้าอยู่ดีมีแฮงล่ะเอ้ย
เจ้าเจ้าเจ้าแหน่พี่น้องเอ้ยก็เว้า <laughs>
เทื่อหน้าเทื่อไหนก็อยู่ดีมีแฮงก็คำมาสัมภาษณ์ก็มาหาเอื้อยอีก
เจ้าเจ้าก็
จนเพิ่นช่วยผู้แหละ
อ่าบ่าวจิตก็แบบอยากช่วยหลายกว่านี้อยู่พี่น้องเอ้ยก็แบบว่าอยากช่วยส่ำก็บ่าวจิตก็ช่วยได้ส่ำที่ช่วยหั้นนะบ่าวจิตก็มีบ่หลายก็เลยอ่าอ๋อโตก็ก็สิได้แบบเบิ่งเด้อเอื้อยเด้ออันเว้าได้ก็เว้าอีกเด้อเอื้อยขออนุญาตถ่ายเด้อเอื้อยเด้อ
โดย โดยโดย โดย โดย โดยโดยโดย
อ่าเบิ่งก่อนเด้อ
ถ่ายรถลูกหล่ะ
เออท่าละค่ะ
เออๆ
ถ่ายรถ
ไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อก็อยากอัน
ยูทูบไม่เปียกบ่พอถ่ายนอกหน่อยไรได้
อ่า
เออ
อยากให้พี่น้องเบิ่งเนาะก็แบบนี้ซี้แหละ
อืม ทางไหนก็ถ่ายว่าล่ะ
ของ เจ้าเจ้าถ่ายถ่าย
โดยมาถ่าย
ของใช้ในเรือนครัวเพิ่นเนาะก็แบบหยังก็มีคุก็สิเป็นคุคู่หนึ่งบ่ได้ซั้นก็
โดย
นี่แหละก็ว่าของแบบว่าอืมเครื่องใช้แบบในเรือนครัวก็คือสิมีเท่านี้เนาะเอื้อยเนาะ
โดย
อ๋อมีเท่านี้เนาะเอื้อ
อ้ายพี่
พี่น้องเอ้ยก็เบิ่งเด้อฮะ อ๋อก็เด้อเอ้ยเด้อขออนุญาตเข้าไปถ่ายข้างในเด้อเอ้ยเด้อ
เข้ามาแล้วล่ะเข้ามาแล้วล่ะเข้ามา
เจ้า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 เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
แม่
เออ
บ่าวจิตก็สิขออนุญาต
โดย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 
เออแต่ให้แม่มาหนึ่งไงป่าน
<laughs> บ่าวจิตก็ <laughs> สิขออนุญาตเข้าไปถ่ายข้างในเนาะอืมเจ้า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 
เออเข้ามาทางข้างในพี่ล่ะ ตายตายตาย
ก็คือสิประมาณนี้เนาะก็ถือว่า หนักอยู่เนาะขออนุญาตเด้อเอ้ยเด้อ
โดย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 
เจ้าเจ้าเจ้าอ๋อก็บ่เป็นหยังเอ้ยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
โดย
เจ้าเจ้าก็คือสิประมาณนี้เนาะ
โดย
เจ้าเจ้าเจ้าก็ ก็นี่แหละพี่น้องเอ้ยก็ ถือว่าสมควรอยู่พี่น้องเอ้ย เอาเอ้ยมานั่งเอ้ย ก็ถือว่าสมควรอยู่เนาะ
โดย
อยู่เอ้ยก็อยากช่วยหลายกว่านี้อยู่หัก ก็ส่ำนี้แหละเอ้ยเฮาก็แบบคือเว้าไปเบิดเด้เนาะก็สิ่งที่แบบบ่มีก็
โดย โดย อืม
สิ่งที่ต้องการก็คือเว้าแน่เนาะเอ้ยเนาะก็สิ่งมีหลายสิ่งหลายแนวอยู่เนาะเน้นจุดก็ข้าวเนาะของกินบ่แล้วก็
โดย อืม อืม อืม
เครื่องใช้แบบว่าเครื่องปลูกเครื่องปรุงเนาะในเรือนครัวแหน่ก็แม่นพี่น้องเอ้ย
โดย
ก็แบบว่าเครื่องใช้แบบ ผ้าพื้นแบบทรงเสื้อนุ่งหั้นนะพี่น้อง
โดย
ก็ หลาย
มีเอื้อยนะมีลูกอยู่สองคนแล้วบักหลานะเอาเมียบัดนี้นะมาแต่โควิดครั้งแรกคน
อ๋อ อ๋อ
คันอันเห็นเห็นได้จอกอันนั้นนั่นได้น้ำลูกลูกผากไม้กูเดือนกูเดือนแล้วแม่น่ะพอได้กิน
อ๋อ เจ้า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 
บัดนี้แหละเพิ่นก็เอาเมียเลยหลงไปอยู่บ้านเมียเพิ่นแล้วแล้วซุมื้อนี่
เจ้าเจ้าเออ
โทรมาหาแม่เมื่อคืนนี่ก็ให้พร้อมก็เลยบอกน้องสาวลาว่า เจ้าอย่าให้อีแม่ไปหลายเด้อว่าซั่นเออให้อีแม่อยู่บ้านแน่
อื
ให้อีแม่พักผ่อนพร้อมให้ลูกชายก่อนนะ
ม คือว่าแหน่เฒ่าอันแบบ
อืม อีตนแม่
อีโดนเนาะ
อืม
อืม
มาเห็นแม่โอ้ยอีต้นมันเว้าอืม ให้ลูกนำเด็กนำเมื่อคืนนี่เที่ยงคืนเลยโทรมาหาแม่
อ๋อก็มีมีมีโทรศัพท์มีเอื้อยมีโทรศัพท์บ่
แม่เจ้าอยู่ไสว่าซั่น อันโทรศัพท์อันน้องนี่อีตัวน้อยนั่นเด้มันดินเพชรดินลายอืม
เอิ้น อ๋อเจ้าเจ้าเจ้าอ๋อพอมีโทรศัพท์เครื่องหนึ่งเนาะเอื้อยเนาะ
อืมโดย
อ๋อเนาะ
ของน้องนั่นแหละล่ะ
อ๋อนอกนั้นก็แบบ เบิดซุสิ่งซุแนวเนาะ
อืม
บ่มีอีหลีพี่น้องเอ้ยก็
บ่มีอีหลี
คือคือแบบที่บ่จิตมันให้เห็นหั้นแหละพี่น้องก็ หลายสิ่งหลายแนวอยู่
อืม
ก็ให้พี่น้องไป อืม พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อก็บ่จิตก็ช่วยได้ก็ช่วยบ่หลายเนาะ
โดย
ก็แบบนี้แหละ ก็และเอื้อยเอ้ยก็ เฮาก็สิได้เมือเด้อเด้อเอ้ยก็อืมๆขอแบบให้เอื้อยอยู่ดีมีแรงเด้อเอื้อยเด้อ
โดยโดยโดย โดยโดยโดย
ก็อยากให้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นช่วย เพิ่นช่วยเนาะ
โดยโดย
อ่าเจ้าเจ้าก็แบบอ่าเอื้อยอยู่ดีมีแรงเด้อเอื้อยเด้อมีสุขภาพ
โดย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 บักหลาก็อยู่ดีมีแฮงลูก
แข็งแรง เจ้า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 โอเค
เดินทางด้วยความปลอดภัย
เจ้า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 โอเคเนาะ
โดย โดย
อืม อ่า ก็คือซี้แหละพี่น้องเอ๋ยก็เรือนเรือนของเพิ่นเนาะก็มีอยู่เรือนอ้ายนะเอื้ออ้ายเพิ่นก็ยังบ่ทันได้มีครอบครัวดอกเนาะอ้ายเพิ่นก็ยังบ่ทันมีครอบครัวดอกแต่ก็เนี่ยก๊อกของเพิ่นก็เพแล้วแต่ว่าเพิ่นก็ไปหาแบบ ไปใช้นำมันเรือนใกล้เนาะก๊อกก็ได้ไฟฟ้าก็บ่มีพี่น้องเอ้ยก็ซี้แหละนะว่าเพิ่นตารางเรือนของเพิ่นก็คันฝนตกมานี่น้ำท่วมเด้พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่า จนน้ำจนแบบคือเว้าเนี่ยขึ้นสูงน้ำก็ได้อ่าก็ถือว่า ตอนนี้ก็หลายเติบเนาะพี่น้องเนาะก็บ่าวจิตก็สิได้พากันแบบคลิปนี้ก็บ่าวจิตก็สิได้จบก่อนเนาะพี่น้องเนาะก็แบบ ให้พี่น้องไปพิจารณาเบิ่งแหน่เนาะพี่น้องก็คือสิแหละเพราะเรือนเพิ่นก็คือบ่าวจิตเว้ามาหั้นแหละถือว่าหนักอยู่หนักอยู่โอเคโอเคเนาะพี่น้องเนาะเจ้าก็จบไปแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็แบบมันครอบสำหรับครอบครัวของอันเอื้อยจ่อยเนาะที่เพิ่นก็ขาดเขินขาดเขินหลายเดะพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ขาดเขินหลายสิ่งหลายแนวเนาะก็นับตั้งแต่อันของอยู่ของใช้หั้นแหละกับอันเกลือปลาแดกแป้งนัวเนาะครกก็บ่มีพี่น้องเอ้ยว่าแล้วก็บ่จิตก็จำมาติดตาเนาะก็อยากให้อืมพี่ให้น้องไปแบบพิจารณาเบิ่งหั้นแหละเนาะก็บ่จิตก็ช่วยได้ส่ำที่บ่จิตช่วยได้เนาะแต่ก็อยากช่วยหลายกว่านี้ก็เฮ็ดบ่ได้เนาะก็ท้ายนี้ก็แบบอืมบ่จิตก็อยากขอเว้านำอย่างหนึ่งเนาะก็บ่จิตก็บ่เคยอั่นมีประสบการณ์ในการถามแบบอันเรื่องแบบนี้จักเทื่อเนาะแต่ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็บ่จิตก็ขอโทษขออภัยนำเนาะแต่ก็อยากให้อันพ่อแม่พี่น้องเนาะเข้ามาเป็นกำลังใจให้บ่จิตในการทำช่องเนาะก็ท้ายนี้ก็บ่จิตก็ขออวยชัยให้พรให้อันพ่อแม่พี่น้องก็อยู่ดีมีแรงเบิดซุผู้ซุคนเนาะโรคภัยไข้เจ็บอย่ามาใกล้ก็โรคภัยแบบคือโรคที่มันระบาดอยู่เดี๋ยวนี้ก็อั่นอยากให้รักษาตัวเองให้ดีเนาะพี่น้องเนาะก็อยู่ดีมีแรงเบิดซุผู้ซุคนเนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าพ้อกันเนาะเจ้าเจ้าเจ้า